ครับพี่น้องครับ พามาชมวิวนะครับเนาะ จุดนี้ก่อนขึ้นทุ่งกะมังครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปทุ่งกะมังนะครับเนาะ ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิพี่น้องครับ ตอนนี้ผมสิพาพี่น้องขึ้นมอนะครับเด้อ มอตาเจ๊กครับ
เกือบ 90 องศาพี่น้องครับ ไปลุยกันครับ มอตาเจ๊ก สันทีรีครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องลุย
ครับพี่น้องเดินทางกันต่อนะครับเนาะ ข้างหน้านี่สิเป็นทุ่งลุยลายพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ทางเส้นนี้สิไปสิ้นสุดอยู่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเนาะ ซึ่งเป็นเส้นทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ไปเขื่อนจุฬาภรณ์ครับพี่น้องครับ ซึ่งสองข้างทางก็เต็มไปด้วยภูเขานะพี่น้องเนาะ บางช่วงก็เป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนกันไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ถ้าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นอนุญาตให้ขึ้นไปทุ่งกะมัง ก็สิเป็นความโชคดีของเฮาครับพี่น้องครับ ที่สิได้ไปชมสัตว์ป่านำกันเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ออกมาหากินตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ อาศัยอยู่ในป่าในเขา ถ้าโชคดีก็สิได้เห็นนะครับเนาะพี่น้องครับ
ครับ ตอนนี้ผมได้ใกล้สิเข้าทุ่งลุยลายแล้วนะครับเนาะพี่น้องครับ เห็นป้ายแล้วนะครับ นอกจากทุ่งลุยลายแล้วนี่ก็มี ต่อไปก็สิเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งกะมังนะพี่น้องนะครับ ทุ่งลุยลายครับพี่น้องตอนนี้ครับ เลยทุ่งลุยลายไปก็สิเป็นทุ่งกะมังเนาะพี่น้องเนาะ สะวาน่าเมืองไทยนะพี่น้องนะ ทุ่งกะมังนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ สัตว์ป่าน้อยใหญ่ยังคงอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเยือนถิ่นทุ่งกะมังอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เข้าเขตทุ่งลุยลายแล้วนะครับเนาะ พาพี่น้องไปชื่นชมธรรมชาตินำกันครับ ซึ่งหลายๆ คนก็สิคิดฮอดนะพี่น้องเนาะ คิดถึงทุ่งลุยลาย
ครับพี่น้อง เติมน้ำมันก่อนนะครับเนาะ เพื่อโชคดีได้ขึ้นไปทุ่งกะมังครับพี่น้อง สำรองไว้จักหน่อยครับ เพราะว่าระยะทางจากพื้นที่ข้างล่างไปยังทุ่งกะมังนี่ 26 กิโลเมตรโดยประมาณครับพี่น้องครับ ซึ่งก็สิเป็นขึ้นไปตามเขาเนาะครับเนาะ ไต่ระดับขึ้นไป ไต่ความชันขึ้นไปครับพี่น้องครับ ไปม่วนกับธรรมชาตินำกันครับพี่น้องครับเนาะ ไปลุยป่าลุยเขานำกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งสัตว์ป่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิพ้อหยังแหน่
Go to ทุ่งกะมัง
ไปพี่น้องไป
ครับพี่น้องครับ พามาชมวิวนะครับเนาะ จุดนี้ก่อนขึ้นทุ่งกะมังครับพี่น้องครับ สัมผัสบรรยากาศดีๆ ไปนำกันครับพี่น้องครับ นี่คือทางจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ อำเภอคอนสาร ครับพี่น้อง ตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับเนาะ ก่อนขึ้นทุ่งกะมังพี่น้องครับ ที่เห็นไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ เห็นน้องผมเนาะครับ ที่เป็นรูปโต๊ะกินข้าวนะครับเนาะ ยาวๆ จากหน่อยนะพี่น้องนะ นั่นภูกระดึงครับ ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ นี่เป็นหุบเขานะครับพี่น้องครับ หุบเขาทางอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ จุดนี้ก่อนสิขึ้นทุ่งกะมังนะครับเนาะ ไปพี่น้องครับ ไปต่อกันที่ทุ่งกะมังครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทางขึ้นทุ่งกะมังแล้วครับเนาะ แต่ผมบ่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่สิอนุญาตบ่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิลองไปถามเจ้าหน้าที่เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เพื่อโชคดีก็ได้ขึ้นไปเที่ยวครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ติดต่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิลองเข้าไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่เลย
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นับว่าเป็นความโชคดีของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากผมไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้ว เพิ่นอนุญาตให้ขึ้นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อากาศปลอดโปร่งเลยครับ แต่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำเนาะครับเนาะ ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นทางขึ้นเขา เฮาต้องรักษาสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติให้ดีครับพี่น้องครับ ต้องซอยกันดูแลรักษาเนาะครับเนาะ เผื่อมีสัตว์ป่าข้ามถนน หรือว่าพ้อช้างพ้อหยัง เฮาก็ต้องหยุดให้เพิ่นข้ามถนนหนทางไปก่อนครับพี่น้องครับ บ่ควรบีบแตรไล่หรือหยังครับ มันสิเกิดอันตรายกับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง บัดนี้ก็ได้เวลาลุยแล้วครับบัดนี้ครับ ขึ้นไปเที่ยวทุ่งกะมังนำกันเนาะพี่น้องครับ ไปครับ ไป ลุยครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮากำลังสิขึ้นไปทุ่งกะมังนะครับเนาะ ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ จากพื้นที่ราบขึ้นไป 26 กิโลครับพี่น้องครับ เฮาขึ้นเขาไปนำกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังไต่ระดับนะพี่น้องเนาะ ขึ้นเขาครับ ใส่เกียร์หนึ่งเลยครับพี่น้องครับ ไปลุยนำกันครับพี่น้อง ไปเฮา ตอนนี้ก็มาถึงศาลาพรหมนะพี่น้องเนาะ ชื่อว่าศาลาพรหม จะเป็นจุดพักรถหรืออยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เนาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเท่าใดผมบ่ฮู้ครับ แต่ว่าหูนี่อื้อแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เนาะ ครับ เฮาก็สิลัดเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเฮาอยู่ที่ทุ่งกะมังนะครับเนาะ นี่น้ำพรมนะพี่น้องนะ นี่น้ำพรมครับ ข้างบนไปนี่นิดนึงสิเป็นเขื่อนแล้วครับพี่น้อง เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเนาะ ข้างบนนี่คือเขื่อนจุฬาภรณ์ ไปครับ ลุยต่อครับพี่น้องครับ คักทุรกันดารนิดนึงครับพี่น้อง ด้วยสภาพพื้นที่นะครับเนาะ อาจจะมีน้ำกัดเซาะถนนบ้างหยังบ้างครับพี่น้องครับ ไปครับ ลุยครับ ผมเห็นป้ายแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าที่เข้าเขตแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศ ไปเบิ่งอาจสิพ้อหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ที่มีแนวใดดีๆ เฮาเบิ่ง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ครับ ยังบ่ถึงไสเลยพี่น้อง เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่น่าที่เป็นเก้งเนาะพี่น้องเนาะ เก้งหรือว่าฟานครับพี่น้องครับ โอ้ ออกมาต้อนรับกันเลยครับพี่น้อง นี่คือตามธรรมชาติเลยนะครับนะพี่น้องครับ โอ้ เบิ่งซอยกันครับพี่น้อง บ่แม่นสิได้เห็นง่ายๆ นะครับเด้อพี่น้องครับ โอ้ ครับ เห็นกันจะๆ เลยครับพี่น้อง ตามธรรมชาติเฮาเด้อครับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นบึงน้ำเนาะครับเนาะ บึงน้ำธรรมชาติครับ มีเก้ง มีนี่ออกมาเล่นครับพี่น้อง ไปครับ ไปต่อครับเฮาพี่น้องครับ ครับ นี่ก็เป็นเก้งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ บริเวณบ้านพักเจ้าหน้าที่ครับพี่น้อง
โอ้ นอนเต็มเลย
นี่คือเก้งนะครับเนาะพี่น้องครับ โอ้
โอ้ นอนเต็มเลย
ครับ นอนอยู่พุ้นนะพี่น้องนะ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เป็นตาสะออนครับ โอ้
มันมองหน้ามันทำไม มาบอ เข้ามาแล้ว
ครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่เราครับ ทุ่งกะมังเนาะ ซึ่งสัตว์ป่าก็ยังคงมีเห็นอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับพี่น้องครับ มีความสุขนะครับเนาะ มีความสุขนำกันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับ มีความสุขกับสัตว์ป่าเฮาครับ ที่ยังมีให้เห็นนะครับเนาะพี่น้องครับ สวยงามหลายครับพี่น้อง เก่งเลยนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ใจกลางทุ่งกะมังนะพี่น้องเด้อ ตรงนี้เป็นบึงน้ำแล้วก็มีพี่น้องเห็นนำกันนะครับเนาะ มีน่าที่เป็นกวางตัวผู้ครับพี่น้องครับ อยู่ติดริมน้ำเลยครับพี่น้อง กำลังหากินเนาะครับเนาะ ไปครับ เดินทางต่อพี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ ความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ เห็น โอ้ ครับพี่น้องครับ สำหรับการมาเที่ยวทุ่งกะมังมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ